สวัสดีนะครับ ผมครูพี่ใหม่นะครับ อ่าคลิปนี้นะครับจะมาเล่าประสบการณ์เนาะ อ่าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อ่าก็คือวิกวาบลับนะครับนี่เนาะ อ่าเป็นยานะครับประจำบ้านนะครับ ที่ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งเนาะ อ่าก็คือ ถ้าใครมีลูกมีหลานนะครับอ่าหรือมีผู้สูงอายุนะครับ อ่าส่วนใหญ่ภูมิคุ้มกันจะต่ำเนาะ อ่าตัวนี้นะครับก็คือพกติดบ้านไว้เลยนะครับแก้หวัดนะครับหนึ่ง สองแก้ไอได้นะครับ อ่า ยาตัวนี้นะครับสรรพคุณก็คือ เป็นยาทาเนาะนี่นะครับเป็นยาทา แล้วก็ มีฤทธิ์ช่วยในการ ฆ่าเชื้อนะครับแก้อักเสบเนาะฆ่าเชื้อแก้อักเสบนะครับ อ่าก็ใช้ด้วยวิธีการทา อ่าที่ผมใช้ส่วนใหญ่นะครับก็คือหนึ่งแก้หวัดเนาะ อ่าพอรู้สึกว่าตัวเองจะเป็น หวัดเนาะก็คือจะมีอาการที่แบบ คัดจมูกนะครับ ก็คือมีการแสบจมูกเนาะโพรงจมูกเราจะแสบนะครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นน้ำมูกไหลเนาะอ่าก็ใช้ตัวนี้ทาหน้าอกนะครับ ทาหลังนะครับอ่าแล้วก็ทาฝ่าเท้าเนาะ อ่าก็คือจะทาช่วงก่อนนอนนะครับกับช่วงเช้าเนาะ อ่าช่วงเช้าสำคัญเลยนะครับเพราะอากาศเย็นนะครับ อ่าช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ อ่าก็คือฝนจะตกเนาะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนไม่ตกนะครับอากาศร้อนบ้างอากาศเย็นบ้างนะครับประมาณนี้เนาะ ก็จะทำให้ อุณหภูมิในร่างกายเราเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อ่าก็คืออยากจะให้ความรู้ไว้เนาะเพราะช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนะครับ ไปหาหมอไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็คือจะลำบากนะครับ ก็คืออยากให้พึ่งพาตนเองไว้เนาะ อ่าก็จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะก็คืออย่างที่หนึ่งคือ ช่วยบรรเทาเนาะหรือแก้หวัดนะครับ บรรเทาและแก้ให้หายเนาะก็คือใครที่ยังเป็นน้อยๆนะครับพอมีอาการเนี่ยก็คือทากันไว้ก่อนได้เลยนะครับ อ่าอีกอันหนึ่งก็คือน้ำมูกไหลแล้วนะครับมันจะเกิดการคัดจมูกแล้วนะครับ อ่าแล้วก็สเต็ปถัดไปก็คือ เป็นขี้มูกเนาะอ่าเป็นสเลดเป็นขี้มูกแล้วนะครับ อ่าก็ตัวนี้ผมใช้ยาตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ อ่าก็คือแล้วแต่มันอาการหนักอาการเบาเนาะถ้าอาการเบาก็ทาหน้าอกทาหลังนะครับทาฝ่าเท้าเนาะตามสเต็ปที่เคย บอกไปนะครับแต่ถ้าอาการหนักขึ้นมานะครับก็คือมีน้ำมูกไหลตามมาด้วยเนาะหรือมีขี้มูกเนาะหายใจไม่ออกนะครับ รูจมูกตันนะครับก็คือใช้วิกตัวเนี้ยนะครับ อ่าเนาะลักษณะการใช้ก็อย่างนี้นะครับล้วงเข้าไปในรูจมูกเนาะเนี่ย ลึกที่สุดที่จะทำได้แล้วก็คว้านในรูจมูกเนาะ อ่า ก็มันก็จะโล่งนะครับไปพักหนึ่งเนาะ แล้วมันก็จะตันอีกนะครับ ก็เราก็ล้วงไปอีกนะครับถ้ามันเริ่มมีอาการนั่นละนะครับแต่อย่าทามากนะครับ ก็คือถ้าทามากเนี่ยมันจะเกิดอาการอักเสบของจมูกเนาะ ทำให้มันเป็นแผลนะครับหรือแสบขึ้นมานะครับ อ่า อีกอันนึงนะครับถ้าอาการหนักก็จะมีอาการไอด้วยเนาะ อ่ามีอาการไอตามมานะครับ เราก็เพิ่มสเต็ปไปเนาะอ่าถ้าไอนะครับถ้ามีการระคายคอเกิดขึ้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนี่เลย เนาะ ก็ล้วงเข้าไปในปากเนาะ ทาที่ โคนลิ้นนะครับ กับ ผนังด้านบนเนาะ อ่าก็คือด้านล่างด้านบนนะครับล้วงให้ทั่วเนาะ อ่าไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะมีอันตรายต่อร่างกายนะครับ ถ้าทางแพทย์เขาก็ไม่ไม่ให้ทำอยู่แล้วนะครับอ่าแต่ทีนี้ผม ไม่อยากไปหาหมอนะครับก็เลย ลองนะครับเพราะคนสมัยก่อนนะครับคนสมัยก่อนเขาใช้ล้วงคอกันนะครับโดยการใช้ยาหม่องเนาะ อ่าแล้วก็ใช้ครับยาหนวดแมวนะครับเหงือกปลาหมอนะครับแล้วก็กะเพรา อ่าเขามาตำตำตำแล้วก็เอามาผสมกันที่มือเนาะ อ่า มันก็จะเป็นแบบน้ำข้นๆนะครับแล้วก็จะใช้ล้วงคอนะครับตอนผมตอนเด็กนะครับ อ่าก็จะไม่ค่อยไปโรงพยาบาลกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็คล้ายๆอย่างนั้นเลยสรรพคุณใกล้เคียงกันนะครับแต่สมุนไพรเราเริ่มหายากแล้วเนาะ เพราะว่า ตัดทิ้งฟันทิ้งกันหมดนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้เนาะอ่าหรือเด็กนะครับที่มีอาการเนาะ หายใจไม่ออกนะครับนอนร้องทั้งคืนอย่างเงี้ยครับ ก็คืออยากให้ทาวิกกันไว้นะครับอ่าหรือมีอาการไอเนี่ยนะครับเพราะว่าลูกผมในตอนเด็กๆนี่ผมทาตลอดนะครับ ซื้อมาเป็นกล่องเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตลับอย่างนี้เนาะ อ่าซื้อมาเป็นกล่องเลยนะครับ เพราะว่ามันหายบ่อย นะครับ อ่า ก็หลังๆมาโตแล้วก็ใช้เป็นอย่างนี้เนาะ อ่าก็ติดหัวนอนไว้เลยนะครับ อ่าบางทีมันคอแห้งนะครับ ไอขึ้นมาเนาะ อากาศมันเย็นมาโดยไม่รู้ตัวเราก็จับวิกขึ้นมาทาหน้าอกนะครับ ก็บรรเทาอาการไปได้นะครับ อ่ะเป็นยาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมพกติดบ้านไว้ตลอดเวลานะครับ อ่าก็ฝากเพื่อนๆไว้เนาะถ้า ถ้าใครไม่อยากไปหาหมอนะครับ ก็ลองลองทำดูเนาะว่ามันได้ผลจริงไหมนะครับ หรือใครกลัวก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มา เล่าสู่กันฟังนะครับอ่าก็มีอะไรดีๆนะครับ ที่เคยทำมาแล้วเนาะ เคยผ่านประสบการณ์เรามาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่าเพื่อจะมีประโยชน์กับ อ่ากับ พวกเราเนาะที่ได้เข้ามาชมคลิปกันนะครับ อ่าก็ ช่องนะครับอุทยานสานฝันนะครับก็ ใช้หลักของศาสตร์พระราชานะครับ ก็ใช้หลักการพึ่งพาตนเองเป็นหลักนะครับ ก่อนที่จะไปพึ่งพาใครคือต้องพึ่งพาตนเองเนาะศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเองแล้วก็พึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าผมครูพี่ใหม่นะครับ อ่าก็ขอ ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ